สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ บีที.Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันมาอยู่นำกันกับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับ สำหรับสรุปผลหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ประจำวันที่ 11 เดือน 9 นะครับ พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง <coughs> มาเบิ่งกันครับพี่น้อง วิ่งรูด งวดประจำวันที่ 11 เดือน 9 นะครับ วิ่งรูด 8 กับ 7 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 8 นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด 8 ก็ไปวิ่งรูด 7 ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันครับ สำหรับ FC ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่า บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใด ถ้ามี 8 กับ 7 ได้เฮแน่นอนพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง วิ่งรูด 8 จับคู่ชุดเด่น 8 7 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 88 77 นะครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 8 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 80 81 83 84 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 7 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 70 71 73 แล้วก็ 74 เน้นที่ 4 คู่หน้าเด้อพี่น้อง เน้นที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น เน้น 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายนะครับ ส่วนตรงกลางครับพี่น้อง 82 72 กันทุนนะครับพี่น้อง กันทุนไว้เด้อ สำหรับ FC ใหม่นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิป ฟังให้จบคลิปนะครับ สิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนนะครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเลขกำลังวันครับ FC ทางช่องนะครับ เลขกำลังวันนะครับ 1459 นะครับ ก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 14 15 19 45 49 แล้วก็ 59 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วิ่งรูด 8 กับ 7 ก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้อง วิ่งรูด 8 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 81 84 85 89 นะครับ 81 84 85 89 ตัวกันก็คือ 85 89 ครับพี่น้อง ส่วน 81 84 นะครับ จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกันต่อครับ วิ่งรูด 7 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 71 74 75 79 นะครับพี่น้อง 71 74 75 79 นะครับ ตัวกันก็คือ 75 79 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วน 71 74 นะครับ จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันต่อ สำหรับ FC ที่ทุนน้อยนะครับพี่น้อง FC ที่ทุนน้อยนะครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตรงนี้ครับ สำหรับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 11 เดือน 9 นะครับ เด่นวิ่งรูด 8 กับ 7 นะครับ 8 กับ 7 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวประกบก็คือ 5 กับ 3 นะครับ มาเบิ่งพี่น้อง จับคู่ เซียนขอนแก่นสิพาจับคู่ครับ จับคู่นะครับ 85 83 75 73 นะครับ เซียนขอนแก่นมักส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ 83 73 นะครับ FC บ่มัก 83 73 ก็ไปที่ 87 เอ้ย 85 75 ได้คือเก่าครับพี่น้อง หรือว่า 53 นะครับพี่น้อง บางทีก็กอดคอกันมาได้อพี่น้องเด้อ ตัวประกบนะครับ ถ้า FC มักกะจัดนะครับ ขัดกะผ่านนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อพี่น้องครับ สำหรับแนวทางสรุปผลวันที่ 11 เดือน 9 นะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่น้อง บนนะครับ 820 ล่าง 39 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาที่วิ่ง 8 นะครับพี่น้อง จับคู่ 82 นะครับ แต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปอยู่ข้างหน้า ก็ถือว่าบ่เข้าเนาะครับพี่น้อง เข้าเฉพาะ 8 นะครับ สายวิ่งได้เฮเด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งได้เฮเด้อครับเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับ เฉพาะกิจนะครับ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ เฉพาะกิจบน 291 ล่าง 08 นะครับ เฉพาะกิจ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ 19 นะครับพี่น้อง มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ 19 นะครับ มา 91 เด้อพี่น้องเด้อ มา 91 ครับ ดีใจนะที่ทางช่องครับพี่น้อง ส่วนล่างนะครับ 08 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 8 นะครับ มาที่วิ่ง 8 นะครับ จับคู่จอเน้นๆไปที่ 80 มา 08 ครับพี่น้อง ได้เฮคือเก่าครับ ดีใจนำ FC ทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ งวดประจำวันที่ 11 เดือน 9 นะครับ มาเบิ่งกันต่อครับ นอยรอบพิเศษหรือว่านอยมัดรวมนะครับ บน 944 ล่าง 96 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนอยรอบพิเศษนะครับ ก็ต้องขอโทษ FC ทางช่องกันแล้วกันครับพี่น้อง มาสู่กันต่อครับ สำหรับนอยรอบปกตินะครับ นอยรอบปกติบน 217 ล่าง 02 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 7 นะครับ พี่น้อง มันเป็นอย่างคือหมุนหน้าหมุนหลังแท้ วิ่ง 7 บนนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 71 นะครับ มาที่วิ่ง 7 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 71 มา 17 นะครับพี่น้อง ก็ดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่าครับ นอยรอบปกติ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง สำหรับ VIP บน 499 ล่าง 20 นะครับ ล่าง 20 แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ VIP หลุดนะครับพี่น้อง หลุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ VIP ครับ นอยรอบพิเศษหลุดนะครับ จังใดก็แล้วแต่นะครับเนาะ เซียนขอนแก่นก็ต้องขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ 11 เดือน 9 นะครับ ลงจากหน้าจอก่อนนะครับ สรุปผลนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง กะสำหรับ FC ท่านใดที่ตามเซียนขอนแก่นกะดีใจนำเด้อครับพี่น้อง ส่วนท่านใดที่บ่ได้ตามกะเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เริ่มใหม่นะครับพี่น้อง สำหรับ FC ท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับ แนวทางเด็ดๆนะครับ ดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่ 11 เดือน 9 นะครับ พ.ศ. 2560 ใกล้ 68 นะครับ เซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางลงจากหน้าจอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาตามกันใหม่ มาตามกันต่อสำหรับวันที่ 12 นะครับ วันที่ 12 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นสิพามาเบิ่งแนวทางกันต่อนะครับพี่น้อง สำหรับวันที่ 12 นะครับ เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ เฮามาเบิ่งไปพร้อมๆ กันพี่น้องครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ 6 กับ 5 นะครับ เซียนขอนแก่นกะเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 6 นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด 6 ก็ไปวิ่งรูด 5 ได้คือเก่าครับพี่น้อง สำหรับ FC ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับ บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใด ถ้ามี 6 กับ 5 ได้เฮเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งกันต่อครับ วิ่งรูด 6 นะครับ จับคู่ชุดเด่น เอามาเบิ่งไปพร้อมๆ กันพี่น้อง วิ่งรูด 6 จับคู่ชุดเด่นนะครับ 651 ชุดนะครับพี่น้อง 651 ชุด เบิ้ลก็คือ 66 นะครับ 66 55 นะครับพี่น้อง สำหรับพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ วิ่งรูด 6 จับคู่นะครับ เจาะเน้นๆ ไปที่ 68 69 61 แล้วก็ 62 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 5 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 58 59 51 แล้วก็ตามมาด้วย 52 นะครับพี่น้องครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นเน้นไปให้ที่วิ่งรูด6เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็คือกันทุนคือเก่าครับพี่น้อง 6050 นะครับกันทุนไว้เซียนขอนแก่นเน้นให้ที่4คู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เน้นให้ที่4คู่ท้ายนะครับ อ้าวมาเบิ่งกันต่อครับเลขกำลังวันเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง1 2 3 7นะครับก็สามารถนำมาวินกันได้คือกันครับพี่น้อง สามารถนำมาวินกันได้คือเก่าครับ1 2 3 7นะครับ มาเบิ่งพี่น้องเซียนขอนแก่นสิพาวินกันนะครับ1 2 1 3 1 7 2 3 2 7แล้วก็3 7นะครับ สำหรับ วิ่งรูด6กับ5นะครับประจำวันที่12เดือน9นะครับวิ่งรูด6จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่6 1 6 2 6 3 6 7นะครับพี่น้อง6 1 6 2 6 3 6 7นะครับตัวกันก็คือ6 3 6 7เด้อพี่น้องเด้อส่วน6 1 6 2นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นจับคุยเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งกันต่อพี่น้องครับวิ่งรูด5จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่51 52 53 57นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ53 57นะครับส่วน51 52นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อย นะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับสำหรับ FC ที่มีทุนน้อยนะครับกลับมาเบิ่งตรงนี้ได้คือเก่าครับ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่12เดือน9นะครับก็คือ6กับ5นะครับพี่น้อง6กับ5ด้วยครับเด้อ ส่วนตัวประกบ3กับ9นะครับจับคู่6 3 6 9 5 3 5 9นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับสำหรับ งบน้อยนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องเซียนขอนแก่นชอบส่วนตัวนะครับพี่น้อง มักส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อก็คือ6 3 6 3แล้วก็53เด้อพี่น้องเด้อ6 3 5 3นะครับ แต่เซียนขอนแก่นนี่ชอบ59นะครับพี่น้อง แต่ว่า มันว่า คือสิบ่มาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเซียนขอนแก่นเลย เน้นให้ไปที่6 3 5 3นะครับ FC ประมาณ6 3 5 3ก็ไปที่6 9 5 9เลยคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับแนวทางเด็ดๆดังๆจากทางช่อง BT Channel นะครับพี่น้องสำหรับ มื้อนี้คืนนี้นะครับ FC ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆนะครับ FC ทางช่องนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้ง สะดวก ก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงนะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้อง ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะครับ สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ 12 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้เซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับพี่น้อง ราตรีสวัสดิ์ครับ